ทหารกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์บุกจับบ่อนพนันกลางชุมชนสากเหล็กซึ่งอยู่ห่างจากสถานีตำรวจเพียง 350 เมตรนะคะขณะที่ทหารนำหลักฐานขณะบุกจับบ่อนในอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเข้าแจ้งความเอาผิดนักพนันและเจ้าของบ้านค่ะ พลโทพิทักษ์พลชูศรีรักษาการหัวหน้ากองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 23 นำบันทึกการควบคุมตัวนักพนันในคดีบ่อนในอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นทั้งภาพและคลิปเสียงพร้อมด้วยนิติกรจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่นเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับตำรวจภูธรหนองเรือเพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมายนักพนันทั้ง 37 คนเจ้าของบ้านและผู้ที่เกี่ยวข้องด้านพลตำรวจตรีชูรัตน์ ปานเง่าผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 ซึ่งเป็นคณะกรรมการสอบสวนเรื่องเงินของกลางหายจากการทลายบ่อนและไม่มีการลงบันทึกจับกุมลงพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรหนองเรือติดตามความคืบหน้าส่วนพยานเพื่อเตรียมรวบรวมข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนที่จะเร่งสรุปให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ส่วนที่จังหวัดพิจิตรทหารกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์เข้าจับกุมบ่อนพนันในเขตเทศบาลตำบลสากเหล็กอำเภอสากเหล็กปูพรมปฏิบัติการพร้อมกัน 2 จุดพบนักพนันกำลังเล่นการพนันหลายชนิดสามารถจับกุมนักพนันได้ 18 คนพร้อมยึดของกลางที่ใช้เล่นการพนันได้หลายรายการรวมทั้งเงินสดอีกกว่า 10,000 บาทจึงควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอสากเหล็กดำเนินคดีสำหรับบ่อนทั้งสองแห่งอยู่ห่างจากสถานีตำรวจภูธรสากเหล็กเพียง 350 เมตรเท่านั้น